ก็ไม่รู้ทำไมหัวใจฉันมารักเธอหลงเธอก็ไม่รู้ทำไมหัวใจฉันมันมีเธอมันเพื่อเธอก็ได้รู้ข้างในหัวใจเธอมันพร่ำเพ้อแต่เพียงเขาเจ็บแล้วหัวใจของฉันเจ็บจบแล้วความรักนั้นสลายเพราะเชื่อเธอเพราะรักเธอเพราะหลงเธอรู้แล้วหัวใจเธอนั้นรักใครรู้ดีหัวใจดวงนี้โดนทำร้ายเพราะเชื่อเธอเพราะรักเธอเพราะหลงเธอเจ็บแล้วหัวใจของฉันเจ็บจบแล้วความรักนั้นสลายเพราะเชื่อเธอเพราะรักเธอเพราะหลงเธอรู้แล้วหัวใจเธอนั้นรักใครรู้ดีหัวใจดวงนี้โดนทำร้ายเพราะเชื่อเธอเพราะรักเธอเพราะหลงเธอก่อนใจฉันนั้นคงไม่ขอทนจะรักเธออีกต่อไปก่อนใจฉันแค่คงให้เวลาในหัวใจพักรักใครเพราะว่าฉันยังเหนื่อยล้าเข็ดหลาบรักที่เจอเองเจ็บแล้วหัวใจของฉันเจ็บจบแล้วความรักของฉันสลายเพราะเชื่อเธอเพราะรักเธอเพราะหลงเธอรู้แล้วหัวใจเธอนั้นรักใครรู้ดีหัวใจดวงนี้โดนทำร้ายเพราะเชื่อเธอเพราะรักเธอเพราะหลงเธอเจ็บแล้วหัวใจของฉันเจ็บจบแล้วความรักฉันสลายเพราะเชื่อเธอเพราะรักเธอเพราะหลงเธอรู้แล้วหัวใจเธอนั้นรักใครรู้ดีหัวใจดวงนี้โดนทำร้ายเพราะเชื่อเธอเพราะรักเธอเพราะหลงเธอเจ็บเพราะรักช้ำเพราะรักทุกข์เพราะรักโจโจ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 